ว่ากันว่างานเครือข่ายเมื่อแรกทำก็คึกคักกันดีหรอกครับ ทุกคนต่างตั้งเป้าหมาย มีความฝัน มีพลังออกสตาร์ท แต่เมื่อเวลาผ่านไป เดือนแล้วเดือนเล่า หนึ่งคนหายไป สองคนติดต่อไม่ได้ บางคนยอดขายก็ไม่มี สุดท้ายก็ล้มเลิก แบบนี้ไม่ไหวแน่ๆครับ เราต้องมาสร้างภูมิคุ้มกันทีมงานเอาไว้แต่เนิ่นๆ สมัครปั๊บฉีดวัคซีนเอาไว้เลย จะทำอย่างไรไปฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Clinic ธุรกิจวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่เราควรจะสร้างให้กับทีมงานมาฝากท่านผู้ชมครับ และภูมิคุ้มกันสำหรับทีมงานที่ว่านี้มันก็อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเหมือนคนที่อยากจะป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคร้ายนั่นเอง เวลาเราเป็นเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะพาเราไปฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในโรคต่างๆให้กับตัวเองนะครับ เติบโตมาเราก็จะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เช่นกันเวลาเราทำงานเนี่ยทีมงานของเราเมื่อเรามีการที่จะสร้างพันธกิจร่วมกันแล้ว ก็ต้องไม่ลืมที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทีมงานด้วย เพราะเวลา downline ของเราเนี่ยต้องออกไปทำงานในภาคสนามต้องไปเจอผู้คนมากมายเนี่ยถ้าเราไม่ได้รู้จักวิธีการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาเหล่านั้น เวลาเขาออกไปเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ หรืออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการทำธุรกิจอย่างดีพอ อาจจะทำให้บางคนเกิดความรู้สึกท้อแท้ บางคนอาจจะหมดกำลังใจ หรือบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีความถนัดในในงานด้านนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันสำหรับทีมงานที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในวันนี้เนี่ยสามารถสร้างได้ด้วยวิธีการง่ายๆเพียงสามอย่างนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือจะทำอย่างไรที่ทีมงานของเราจะสามารถสร้างเครือข่ายทั้งนักธุรกิจและผู้บริโภคได้อย่างต่อเนื่อง วงเล็บนะว่าอย่างต่อเนื่องหมายความว่าอะไร ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับ ถ้าเราจะสร้างเครือข่ายของนักธุรกิจและสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคเนี่ยทุกๆเดือนควรจะต้องมีผู้บริโภคใหม่ และควรจะต้องมีนักธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในทีมงานของเรา ถ้าเราทำให้ทีมงานของเราเข้าใจกฎข้อนี้ก่อนว่าการเติบโตต้องประกอบไปด้วยการมีผู้บริโภคและการมีนักธุรกิจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาจะเข้าใจว่าเนื้องานหลักจะต้องสร้างคนเหล่านี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือการสอนคนที่ต้องการจะทำธุรกิจให้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จ เมื่อทำงานไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะมี downline ของเราอะฮะที่อยากเติบโตอยากประสบความสำเร็จเนี่ยก้าวเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับเรา downline เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะ ต้องการเป้าหมายคืออยากจะมีรายได้นะฮะแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะมีรายได้เดือนหนึ่งกี่บาทนะฮะอยากจะขึ้นตำแหน่งอะไรอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือทีมจะเติบโตและประสบความสำเร็จต้องได้รับวิธีการจากเรา การสร้างภูมิคุ้มกันข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการมีวิธีการส่งมอบให้กับทีมงานนะครับ หลายคนบอกวิธีการอะไรบ้างล่ะอ่าท่านอาจจะต้องหมั่นเข้าอบรมกับบริษัทหมั่นดูรายการทางจะดูสดๆหรือดูย้อนหลังทาง YouTube ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวเองด้วยการเป็นคนรักการฟังแล้วก็รักการอ่านถ้าเราฟังมากและเราอ่านมากเราจะมีข้อมูลไปถ่ายทอดให้กับทีมงานของเรามีวิธีการไปถ่ายทอดให้กับทีมงานของเราโดยเฉพาะในส่วนที่สามนะครับ การดูแลรักษาคนที่อยู่ในเครือข่ายให้มีความสุข ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันก็คือความสุขภูมิคุ้มกันก็คือความสำเร็จถ้าทีมงานมีความสุขแปลว่าภูมิคุ้มกันดีแต่ถ้ามีความสุขแต่ไม่มีสตังค์ทำงานแล้วไม่ค่อยได้เงินมันก็ท้อถอยอีกดังนั้นความสุขจึงจะเกิดขึ้นจากการสำเร็จในงานและการสำเร็จทางรายได้การรักษาคนให้มีความสุขเนี่ยคือหมั่นไต่ถามสารทุกข์สุขดิบเขาและก็คอยสังเกตว่าทีมงานที่อยู่กับเราเนี่ย เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่ต้องการการช่วยเหลือจากเราไหมหรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเกรงใจเราและไม่กล้าบอกเราอาจจะต้องเสนอตัวเองในการไปดูแลเขาก็ได้อันนี้คือเป็นภูมิคุ้มกันหนึ่งที่ท่านสามารถสร้างได้นะครับ ทีมงานจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง ทีมงานของเราก็ต้องมีอนาคตร่วมกันกับเรามองเห็นอนาคตไปในทิศทางเดียวกับเราตั้งเป้าหมายของทีมงานทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวให้ทีมงานสามารถกำหนดเป้าหมายสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองแล้วเขียนออกมาเป็นแผนงานครับนี่ก็คือถ้าทีมงานจะประสบความสำเร็จต้องมีอนาคตร่วมกันและมีเป้าหมายร่วมกันนะครับ ส่วนที่สองทีมงานต้องรู้จักบทบาทของตัวเองและก็ต้องยอมรับในความแตกต่างของผู้คนด้วย เมื่อเรารู้จักบทบาทของตัวเองว่าตำแหน่ง Gold Star Mercury Jupiter เราควรทำงานแบบไหน Venus Saturn Paradise ควรทำงานแบบไหนและยอมรับในความแตกต่างของผู้คนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในเครือข่ายเนี่ยเราจะไม่เครียดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้บทบาทของตัวเองและก็ยอมรับในความแตกต่างของผู้คนด้วยนะครับ ส่วนที่สามก็คือการสร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจให้กันและกันตรงนี้ก็ต้องเรียนกับทุกท่านด้วยนะครับว่าบรรยากาศแห่งความไว้วางใจมีการเคารพซึ่งกันและกันโดยไม่เสแสร้งเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศของทีมเนี่ยมันมีความอบอุ่นบรรยากาศของทีมเนี่ยมันสามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยความราบรื่นที่สำคัญนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เราจะอยากจะทำงานฮะเพราะรู้สึกว่าไปทำงานที่ไหนก็เจอแต่พรรคพวก ไปทำงานที่ไหนก็เจอแต่เพื่อนฝูง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยถูกชะตากัน ไม่ค่อยถูกคอกัน เวลาเราไปนั่งอยู่ด้วยกัน ไปทำงานด้วยกัน มันจะรู้สึกอึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่เกิดขึ้นควรเป็นบรรยากาศแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ บรรยากาศแห่งการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกัน จะทำให้ทีมงานนั้นเดินหน้าต่อไปได้ ข้อต่อมานะครับ คือมีการสื่อสารที่ดี มีข้อมูลดีๆก็อย่าลืมส่งต่อนะครับ ไม่ปิดบัง รับฟังกัน เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ส่งต่อข้อมูลกันทาง ไลน์ ส่งต่อข้อมูลกันทาง Facebook ก็จะทำให้การทำงาน การทำธุรกิจมีความสะดวก แล้วก็มีความราบรื่นมากขึ้นนะครับ การสื่อสารที่ดีจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ ในการทำให้ภูมิคุ้มกันของทีมงานเนี่ยมันไม่บกพร่องลงไป มันไม่ร่อยหรอลงไปนะครับ ข้อที่ห้า ยอมรับในปัญหาที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างสร้างสรรค์นะครับ อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์ อย่าเก็บเอามาเป็นประเด็นให้เกิดความท้อถอย เพราะว่าใน ในโลกของการทำงานก็ย่อมมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น จะทำยังไงให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงหรือมันผ่านพ้นไปได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดแล้วก็พิจารณา ข้อที่หกก็คือ ต้องมีผู้นำเกิดขึ้นในทีมครับ ทีมงานควรมีระเบียบ มีการแนะนำ มีการสอนจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราสามารถมีตัวโตตัวแทน เป็นคนคอยสอนทีมงานแทนเรา เมื่อนั้นแหละครับ ทีมงานก็จะมีการเติบโตและก็ประสบความสำเร็จด้วย ในส่วนที่เจ็ดนะครับ เราจะรักกันสามัคคีกัน เฉพาะแค่ในทีมของตัวเองอย่างเดียวก็คงไม่ได้ เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มอื่นๆ รักษามารยาทต่อกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน แม้จะอยู่ต่างสายงานกันก็ตาม เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในกลุ่มอื่นๆ มันจะทำให้เราสามารถที่จะขยายธุรกิจได้ดีฮะ เราสามารถฝาก downline ของเราให้เขาช่วยดูแลได้ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่ downline ของเราอยู่นะ ถ้าเรามีเพื่อนฝูงเยอะอยู่ทั่วประเทศ ธุรกิจกิฟฟารีนที่เราสร้างไว้ เครือข่ายที่เราขยายไว้ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเรา อยู่กันแบบพี่อยู่กันแบบน้อง ก็จะทำให้เกิดความสุขและเกิดความสำเร็จได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทีมงาน แล้วการสร้างทีมงานให้ประสบความสำเร็จก็ลองทำดูนี่แหละครับ รับรองได้เลยครับ ท่านจะสามารถเติบโตในโลกยุคการแข่งขันได้อย่างสบายๆ ครั้งหน้ารายการของเราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันอีก ต้องติดตามกันนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ